ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชค แต่จากนิสัยที่ถูกต้อง คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินโชคดีกว่าคนอื่น แต่ในความเป็นจริง โชคเป็นเพียงปัจจัยเล็กๆ สิ่งที่สำคัญกว่าคือนิสัย และพฤติกรรมที่พวกเขาทำเป็นประจำ ลองคิดดูว่าทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ถึงหมดตัวในไม่กี่ปี ทำไมบางคนเกิดมาจนแต่สามารถสร้างตัวเป็นมหาเศรษฐี เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากเงินที่คุณได้มา แต่เกิดจากวิธีที่คุณบริหารมัน 10 นิสัยคนรวยที่คุณควรเริ่มทำวันนี้ ข้อที่ 1 ออมเงินก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม วิธีคิดของคนรวย Pay yourself first จ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อน เป็นหลักการทางการเงินที่ช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้อย่างเป็นระบบโดยไม่ต้องพึ่งโชค คนส่วนใหญ่ทำผิดพลาดยังไง คนทั่วไป ได้เงินมาใช้จ่ายก่อนถ้ามีเงินเหลือค่อยออม ผลลัพธ์มักไม่มีเงินเหลือต้องรอเงินเดือนรอบต่อไป คนรวย ได้เงินมากันเงินออมลงทุนก่อนค่อยใช้จ่ายที่เหลือ ผลลัพธ์เงินงอกเงยเพราะนำไปลงทุนให้ทำงานแทนตัวเอง ทำไม Pay yourself first ถึงสำคัญ สร้างนิสัยออมเงินอัตโนมัติไม่ต้องรอให้มีเงินเหลือ ทำให้เงินงอกเงยเงินที่กันไว้ถูกนำไปลงทุนเพิ่มมูลค่า ลดความเครียดทางการเงิน เพราะมีเงินสำรองไม่ต้องวิ่งหาเงินตอนฉุกเฉิน ทำให้รวยขึ้นในระยะยาว เพราะคุณให้เงินทำงานแทน วิธีเริ่มต้น Pay yourself first วันนี้ กำหนดเปอร์เซ็นต์ออม เริ่มต้นที่ 20-30% ของรายได้ ตั้งบัญชีออมเงินแยก ใช้บัญชีที่ไม่กดง่ายเพื่อป้องกันการใช้เงินเกินตัว ลงทุนให้เงินทำงาน นำเงินที่ออมไปลงทุนในหุ้นกองทุน หรือสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่า ตั้งระบบตัดเงินอัตโนมัติ ให้เงินออมถูกหักก่อนเงินเดือนเข้าบัญชีหลัก ความแตกต่างระหว่างคนที่รวยขึ้นกับคนที่จนลง นิสัยของคนรวย ลงทุนให้เงินทำงานแทน ใช้จ่ายอย่างฉลาด อ่านหนังสือ หาความรู้ สร้างรายได้หลายทาง มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน นิสัยของคนทั่วไป ใช้เงินทั้งหมด โดยไม่เหลือออม ซื้อของตามอารมณ์ ใช้เวลากับโซเชียล ความบันเทิง มีรายได้ทางเดียว กลัวความล้มเหลว ไม่กล้าลอง ตัวอย่างจริงของนิสัยที่สร้างความมั่งคั่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์เศรษฐีที่ลงทุนตั้งแต่อายุ 11 ปีและอ่านหนังสือวันละ 500 หน้า อีลอน มัสก์ทำงานหนักวันละ 80-100 ชั่วโมง และเรียนรู้ไม่หยุด บิล เกตส์อ่านหนังสือทุกสัปดาห์และพัฒนาตัวเองตลอด พวกเขาไม่ได้รวยเพราะโชคแต่รวย เพราะสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความมั่งคั่ง แล้วคุณล่ะ พร้อมเริ่มเปลี่ยนนิสัยหรือยัง เริ่มต้นออมและลงทุน เปลี่ยนจากใช้เงินไปวันๆ เป็นใช้เงินเพื่ออนาคต เรียนรู้และพัฒนาตัวเองทุกวัน ถ้าคุณอยากรวยขึ้นอย่าหวังโชคแต่ให้เริ่มสร้างนิสัยที่ถูกต้องวันนี้ Mindset คนรวยกับคนธรรมดา ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนธรรมดาไม่ได้อยู่ที่โชคแต่อยู่ที่วิธีคิด คนรวยไม่ได้คิดเหมือนคนทั่วไป พวกเขามองโลกต่างออกไปและมีแนวคิดที่ช่วยให้พวกเขาสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ในขณะที่หลายคนติดอยู่ในวงจรเดิมๆ เพราะวิธีคิดที่จำกัดตัวเอง Mindset คนรวย ฉันสร้างอนาคตของตัวเอง มองหาโอกาสและลงมือทำ Mindset คนธรรมดา ฉันเป็นเหยื่อของโชคชะตา รอให้โอกาสเข้ามาหา Mindset คนรวยที่คุณควรเริ่มทำวันนี้ 1. เปลี่ยนจากทำงานเพื่อเงินเป็นให้เงินทำงานแทนคุณ คนธรรมดาใช้เวลาทั้งหมดแลกเงิน Active Income คนรวยสร้างแหล่งรายได้ที่ทำเงินให้เขาตลอด Passive Income เช่นการลงทุนหุ้น อสังหาริมทรัพย์ 2. เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้เป็นฉันจะหาทางทำให้ได้ คนธรรมดามักคิดว่าความสำเร็จเป็นไปไม่ได้หรือเป็นเรื่องของโชคแต่คนรวยมองว่า ถ้ายังทำไม่ได้แปลว่าต้องเรียนรู้เพิ่ม 3. เปลี่ยนจากกลัวความล้มเหลว เป็นล้มให้เร็ว แล้วลุกขึ้นให้เร็วกว่าเดิม วิธีคิดของคนรวย Pay yourself first จ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อน เป็นหลักการทางการเงินที่ช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้อย่างเป็นระบบโดยไม่ต้องพึ่งโชค ข้อที่ 2 ใช้เงินอย่างฉลาดเน้นคุณค่าไม่ใช่ราคา หลักคิดคนรวย ใช้เงินอย่างฉลาดเน้นคุณค่าไม่ใช่ราคา คนรวยไม่ได้ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยเสมอไปแต่พวกเขาใช้เงินอย่างฉลาดโดยเลือกจ่ายในสิ่งที่ให้คุณค่ามากกว่าการสนใจแค่ราคา Mindset คนทั่วไป มองหาของถูกที่สุด ซื้อของตามอารมณ์ เน้นของลดราคาแต่ใช้ไม่นาน Mindset คนรวย มองหาของที่คุ้มค่าที่สุด ซื้อของตามความจำเป็น ซื้อของคุณภาพดีใช้ได้นาน วิธีใช้เงินแบบคนรวยที่คุณเริ่มทำได้วันนี้ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จะเพิ่มมูลค่าให้ชีวิตฉันไหม ซื้อของคุณภาพดีแม้แพงขึ้นแต่คุ้มค่าในระยะยาว เน้นลงทุนในสิ่งที่เพิ่มรายได้มากกว่าของฟุ่มเฟือย แยกสิ่งที่อยากได้ออกจากสิ่งที่จำเป็น สรุปใช้เงินแบบคนรวยเท่ากับเน้นคุณค่าไม่ใช่แค่ราคา ข้อที่ 3 ลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณ หลักคิดคนรวย ลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณ ถ้าคุณต้องทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิตแปลว่าคุณยังไม่รวยจริง คนรวยไม่ได้หาเงินมาเพื่อใช้จ่ายเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขานำเงินไปลงทุนให้เงินงอกเงย และสร้างรายได้แม้ในขณะที่พวกเขานอนหลับ ข้อที่ 4 สร้างรายได้หลายทาง Multiple Income Streams คนรวยไม่ได้มีแค่รายได้ทางเดียว พวกเขามี Passive Income เช่นรายได้จากค่าเช่าดอกเบี้ยหุ้น หรือธุรกิจออนไลน์ เริ่มเลย มองหางานเสริมหรือสร้างแหล่งรายได้เพิ่มเช่นขายของออนไลน์หรือสร้างคอนเทนต์ ข้อที่ 5 อ่านหนังสือทุกวัน เศรษฐีหลายคนอ่านหนังสือวันละ 30-60 นาที เพราะพวกเขาเชื่อว่าความรู้โอกาส เช่นวอร์เรน บัฟฟิตอ่านหนังสือวันละ 500 หน้า เริ่มเลย อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง 10-15 หน้า วันเช่นพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad หรือ The Psychology of Money ข้อที่ 6 มีเป้าหมายชัดเจนและลงมือทำทันที คนรวยตั้งเป้าหมายชัดเจนวางแผนและลงมือทำทันที พวกเขาไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เริ่มเลย เขียนเป้าหมายลงกระดาษและเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ ที่นำไปสู่เป้าหมาย ข้อที่ 7 อยู่ท่ามกลางคนคิดบวกและเก่งกว่าเรา คนรวยมักอยู่กับคนที่เก่งกว่า หรือมีแนวคิดพัฒนาพวกเขาชอบเรียนรู้จากที่ปรึกษา เริ่มเลย ลองเข้ากลุ่มคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันหรือหาที่ปรึกษาเพื่อช่วยให้เราเติบโต ข้อที่ 8 ออกกำลังกายและดูแลตัวเอง คนรวยรู้ว่าร่างกายแข็งแรงเท่ากับทำงานได้ดีขึ้น พวกเขาออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีวันและกินอาหารดี เริ่มเลย ลองออกกำลังกาย 10-15 นาทีทุกวันแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 9 ไม่กลัวความล้มเหลว และเรียนรู้จากมัน คนรวยล้มเหลวมาก่อนแต่พวกเขาเรียนรู้และไม่หยุดพัฒนาเช่น โทมัส เอดิสันล้มเหลว 1,000 ครั้งก่อนคิดค้นหลอดไฟสำเร็จ เริ่มเลย ลองเปลี่ยนมุมมองว่าความล้มเหลวคือบทเรียน ไม่ใช่จุดจบ ข้อที่ 10 ให้เงินทำงานแทนเวลา คนรวยใช้ระบบ เทคโนโลยีหรือทีมงานให้ช่วยทำงานแทน เพื่อให้มีเวลาคิดและขยายธุรกิจ เริ่มเลย ลองจ้างคนทำงานบางอย่างแทน เช่น ใช้ระบบอัตโนมัติหรือจ้างผู้ช่วย แล้วคุณล่ะ พร้อมเริ่มเปลี่ยนนิสัยหรือยัง เริ่มต้นออมและลงทุน เปลี่ยนจากใช้เงินไปวันๆ เป็นใช้เงินเพื่ออนาคต เรียนรู้และพัฒนาตัวเองทุกวัน ถ้าคุณอยากรวยขึ้นอย่าหวังโชค แต่ให้เริ่มสร้างนิสัยที่ถูกต้องวันนี้